ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมก็มีช่องมาแนะนำนะครับผมช่อง Play Gamer พี บี นั่นเองนะครับผม กดติดตามไว้เลยนะครับผมช่องนี้ก็แจกรหัส อาร์ โอ วี แจกรหัส Free Fire แล้วครับผมแล้วก็บัตรการีน่าอีกมากมายนะครับผมเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักทุกคนเลยนะผมตอนนี้ก็อยู่ในช่อง Size Channel ครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารใหม่ล่าสุดจาก Free Fire นั่นเอง คลิปนี้ก็มีกิจกรรมใหม่นะผม การนิเย่โฟมนั่นเองครับผมไปที่กิจกรรมเลยนะครับผมแล้วก็ประกาศนั่นเอง เนี่ยครับผม การนิเย่โฟมแอคโนไฟน็อกเกมสิวพิชิตไอเทมใสๆนะครับผม โอ้โหได้ปืนแรมากมายแล้วก็ของรางวัลอีกมากมายนั่นเองนะครับผมกดไปเลย โอเค let's go ก็รอสักครู่หนึ่งนะ เนี่ยมันขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้โห ตอนนี้เราก็อยู่กับแม็กซิมคนหล่อนั่นเองครับก่อนอื่นสายฟรีต้องกด แชร์รับไอเทมฟรีนะครับล็อกอินผ่าน Facebook นั่นเองนะครับผม มาขอเวลาตัดรูปไปที่เกมนะครับนี่ครับเข้ามาแล้วเราก็กดแชร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็จะได้มาหนึ่งสิทธิ์นั่นเองในการแลกนะครับผมสายฟรีก็มีเล่นสามสิบนาทีก็จะได้หนึ่งโทเค็นนะครับแล้วก็แชร์รับฟรีก็ได้หนึ่งโทเค็นนะครับผมง่ายๆคือวันละสองโทเค็นนั่นเองครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็อย่าลืมมาเล่นเกมนี้ด้วยนะครับผม
Okay.
ก็ เกมนี้ก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเพื่อนๆก็มาเล่นได้นะครับผมโอเคครับผมผมก็กดแชร์แล้วนะครับผมก็จะมาเล่นเกมนั่นเองครับเนี่ยขวามือนะครับสุ่มพิเศษหนึ่งกล่อง ticket นั่นเองครับผมผมก็จะเริ่มล้างแล้วนะครับผมมาเริ่มล้างแล้วแม็กซิม โอ้โหหล่อเลยนะครับอือหือ ได้เลยนะครับผมโทเค็นกอนิเย่นั่นเองหนึ่งอันไปรับไปเลยนะครับผมโอ้โหล้างไปแล้ว เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับน็อกเกมสิวพิชิตไอเทมพิเศษโอ้โหเพื่อนๆเนี่ยโอ้โหจะได้ส่วนนิกิตะมาด้วยนะครับผมโอ้โหเชีย ไหนอาจจะมีของรางวัลอะไรบ้างครับผมเราไปดูกันเลย เพื่อนๆก็มาเล่นได้เลยนะครับผมสายฟรี มาเรานี่ครับของรางวัลก็มีบอร์ด แลกสองกานิเย่แล้วก็ backpack แล้วก็สามกานิเย่แฟชั่นสี่กานิเย่แฟชั่นหกกานิเย่ เอ็ม พี สี่ศูนย์หกกานิเย่นะครับผมสกาแปด กานิเย่นั่นเองครับโอ้โหพูดจนลิ้นพันเลยนะครับผมกานิเย่เนี่ยโอ้โหครับผม เพื่อนๆก็อย่าลืมมาเล่นนะครับผมผมก็มีกิจกรรมเพียงแค่นี้ที่มาบอกเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกระทืบไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เจอกันใหม่คลิปหน้า